เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดนราธิวาสแจ้งแนวทางการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยโดยสามารถยื่นแบบจำนงขอรับความช่วยเหลือได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนายเถิดศักดิ์ รั่นจวนเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าตามที่จังหวัดนราธิวาสได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบห้า ตำบล ห้าร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน สี่เทศบาล แปดสิบสาม ชุมชน ผู้ได้รับผลกระทบ หกหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสาม ครัวเรือน สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน เสียชีวิต สี่ คน บาดเจ็บ แปด คนด้านเกษตรกรมีเกษตรกรที่ประสบภัยรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราย ซึ่งมีมาตรการการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้หลักเกณฑ์ดังนี้เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานที่กำกับดูแลแต่ละด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนเกิดภัยมีพื้นที่หรือผลผลิตทางการเกษตรที่เสียหายสิ้นเชิงไม่สามารถฟื้นฟูเยียวยาให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินของจังหวัดซึ่งประกาศโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสในส่วนของอัตราการให้การช่วยเหลือด้านพืชข้าวอัตราไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทพืชไร่และพืชผักอัตราไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆอัตราไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาททั้งนี้ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ราย อีกทั้งช่วยเหลือตามมาตรการด้านหนี้สินเช่นยกเว้นดอกเบี้ยขยายระยะเวลาการชำระคืนหนี้ให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ต่างๆสมาชิกในเขตปฏิรูปที่ดินและมาตรการช่วยเหลือต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งนี้เกษตรกรที่ผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยสามารถไปยื่นแบบแสดงความจำนงขอรับความช่วยเหลือตามแบบกสศูนย์หนึ่งพร้อมเอกสารหลักฐานได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน